สวัสดีทุกท่านนะคะเนาะ วันนี้เรามาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ มาดูผลกันนะคะเนาะในวันที่ 12 นะคะ ออกกันที่ 149 นะคะข้างล่าง 41 นะคะเนาะ แอดก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปทั้งหมด 4 ชุดเนาะ จะไม่เข้าเลยนะคะเนาะ4ชุดนี้ไม่เข้านะคะหลุดนะคะเนาะ มาดูในชุดคู่นะคะ หลุดกันไปนะคะมาดูชุดวิ่งนะคะ แอดให้เด่นที่3นะคะไม่มา5ไม่มานะคะเนาะในชุดนะคะ โซนสาย5แอดไม่มีนะคะเนาะและโซนสาย1แอดมีที่1 6 1 7 1 8 1 9นะคะเนาะไม่มีเหมือนกันหลุดกันไปนะคะเนาะ ทั้งหมด ทั้งสูตร2เลยนะคะเนาะขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆรับชมกันมานะคะเนาะ เมื่อที่แล้วเราถูกนะคะมางวดนี้ ก็ยังเลยนะคะเนาะ โอ้ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มาดูชุดแรกกันนะกับ ลาวสูตร2ในงวดนี้นะคะ ชุดแรกนะคะ มาโซนสาย5นะคะ5 6 7และ8นะคะเนาะ โซนนี้ติด5ติด6ติด7ติด8นะคะโซน4นี่หายไปเลยนะคะเนาะ มาดูชุดแรกกันนะคะ55นะคะ56นะคะ50นะคะและ52นะคะโซน6นะคะ65นะคะ66นะคะ60และ62นะคะโซน7นะคะ75นะคะ76 70และ72นะคะโซน8นะคะ85นะคะ86 80และ82นะคะ วันนี้ได้ชุดกันเรียบร้อยนะคะเนาะ เด่นนะคะวันนี้ เด่น4นะคะ รอง2นะคะเนาะวันนี้ อ่ะ เด่น4รอง2นะคะ4ในนี้ไม่มีเลยนะคะเนาะ แอดขอตัดเป็น5นะคะ เด่น4รอง5สาย5ที่จะมานะคะจะมีอยู่ที่50 52 56 55นะคะเนาะ คัดเน้นๆวันนี้ขอเลือก4ชุดนะคะ4ชุดแรกนะคะวันนี้ ขอเลือกกันที่42นะคะ48นะคะ51นะคะและ95นะคะเนาะ อ่ะ ชอบกันไปนะคะเนาะวันนี้นะคะ เป็นลาวสูตรที่2นะคะเนาะวันนี้อ่ะนะคะ มาดูลาวสูตรที่3บ้างนะคะ คำนวณกันไปเมื่อวานก่อนเนาะ ทำให้เพื่อนๆผิดหวังกันนะคะเนาะขออภัยจริงๆนะคะโอ้ เนาะหลุดกันหมดทุกสูตรเลยนะคะเนาะ นะคะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ในชุดนะคะ1 2 3 4อ่ะหลุดกันไปนะคะเนาะ5ไม่มานะคะ เข้ารอง4นะคะเนาะ วันนี้เราติดในชุดรองนะคะ ส่วนในชุดนะคะ0 1 1 1 2 1 3 1 6 1และ51ไม่มี14นะคะเนาะในสูตรแอดนะคะเห็นไหม ที่แอดติดไว้นะคะเนาะ ไม่มีนะคะแล้วส่วนในโซน9นะคะ แอดมีที่93นะคะไม่มี94เนาะ นะคะก็เลยพลาดกันไปนะคะเนาะขออภัยจริงๆนะคะ มาเดินใหม่กันนะคะเนาะ มาเดินต่อกันนะคะในโซนนี้ มาเดินกันในสาย เลขที่จะมานะคะจะมีอยู่ที่7 8 9 0นะคะ อ่ะ ติด7ติด8ติด9ติด0นะคะเนาะในโซนนี้นะคะ มาชุดแรกนะคะ78นะคะ79นะคะ70นะคะ 71นะคะ โซน8นะคะ88นะคะ89นะคะ80และ81นะคะโซน9นะคะ98นะคะ99 90 91นะคะโซน0 08 09 00และ01นะคะเนาะ อ่ะแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะ ขอเพิ่มที่50นะคะ40นะคะ42นะคะ48นะคะ และ93นะคะ95นะคะเนาะอันนี้แอดเพิ่มนะคะเนาะ เพิ่มในโซนนี้นะคะ ขอเด่นนะคะ9นะคะ ลอง1นะคะวันนี้อ่ะ ทำไมแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะคะเนาะเพราะว่าแอดตัดสูตรใหม่ นะคะ สูตรใส่9ที่จะมานะคะจะมีอยู่ที่93 95 91 90 99 98นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในสูตรนะคะเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะส่วนสาย1เนาะแอดขอเพิ่มที่51นะคะ31นะคะเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นโซนนะคะเนาะ51 31นะคะ40อ่ะท่านใดชอบนะคะเนาะ อ่ะขอ4ชุดนะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ ขอที่93นะคะ95นะคะ42นะคะ และ40นะคะ อ่ะท่านใดชอบเนาะ โซน1นะคะติดไปนิดนึงเนาะ51นะคะและ48นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในชุดนะคะเนาะ ที่เราคัดกันนะคะ คัดเน้นๆนะคะเนาะวันนี้นะคะ4ชุดเนาะ เลือกกันเลย42 48 51และ95นะคะ ถ้าท่านใดชอบเหมือนแอด จัดเลยเนาะ40นะคะเนี่ย นะคะ อ่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะคะเนาะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะให้เพื่อนได้ที่รับชมเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะถ้าชอบนะคะ สูตร2และสูตร3นะคะเนาะ อ่ะอันนี้จะเป็น2นะคะ อันนี้จะเป็น3นะคะเนาะอ่ะวันนี้แอดเดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาโดยตลอดขอขอบคุณค่ะ